สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำหัวปลีทอดกันค่ะ พอดีได้หัวปลีมานะ มีแค่หัวเดียวเองค่ะ ก็เลยจะเดี๋ยวเราจะเอามาทอดกันค่ะ หัวปลีทอด หัวปลีเนี่ยมีประโยชน์นะคะ ยิ่งโดยเฉพาะสำหรับแม่ลูกกินแล้วดีมากๆเลยค่ะ จะเพิ่มปริมาณน้ำนมให้มากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เราจะเอาหัวปลีเนี่ยมาล้างทำความสะอาดหั่นซอยให้เรียบร้อยแล้วก็แช่ในน้ำเกลือไว้นะคะ เขาจะได้ไม่ดำค่ะ ส่วนใครจะมีวิธีแตกต่างไปจากนี้ก็ตามสะดวกเลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งก็ใส่มะนาวใส่มะขามได้หมดเลยค่ะ นี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่หมูใส่กุ้งนะคะ แต่เราจะเพิ่มปริมาณแล้วก็สารอาหารด้วยการใส่เป็นเต้าหู้แข็งเนาะ เอามาบี้ๆสับๆหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากค่ะ เป็นผสมอีกชนิดหนึ่งนะคะที่เราจะใส่ในวันนี้ค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ วันนี้เราจะใส่พริกแกงค่ะ เป็นพริกแกงเผ็ด แล้วก็ไข่หนึ่งฟองนะคะ ซอสหอยนางรมผงปรุงรสน้ำปลาค่ะ หรือว่าใครอยากจะใส่อะไรเพิ่มเติมไปกว่านี้ก็ตามสะดวกเลย ของเราวันนี้จะทำแบบไม่เผ็ดมากค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยพอส่วนผสมเข้ากันดีเราก็จะใส่หัวปลีที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ วันนี้เราจะใส่แป้งมัน ในคลิปเนี่ยจะเห็นแค่สองช้อน จริงๆเราใส่ไปประมาณสี่ช้อนพูนๆเลยค่ะ เพราะว่าผสมไปผสมมาก็จะเอ่อกว่าจะได้ที่นะคะ สรุปว่าสี่ช้อนนะคะ แต่ก็ต้องดูปริมาณของหัวปลีของเราด้วยค่ะ ของเราเนี่ยเดียวเท่านั้นนะคะ จากนั้นก็จะใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เราแอบช่วยนะคะ อยากจะเพิ่มอะไรก็เติมไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันได้เลยค่ะ วันนี้เราจะทอดสองแบบนะคะ ถ้าใส่ลงไปเป็นก้อนๆแบบนี้เนี่ย เนื้อสัมผัสที่ได้ก็จะเป็นแบบนะคะ มีความกรอบขอบๆข้างนอก แต่ว่าเนื้อข้างในจะนุ่มๆค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดในส่วนนี้เสร็จเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบนุ่มๆค่ะ นุ่มข้างในเนาะ กรอบนอกนุ่มใน เราจะทอดประมาณสี่แผ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีก วิธีที่จะทำให้กรอบฟูนะคะ ก็คือเราจะโรยให้กระจายแบบนี้ค่ะ ให้กระจายให้ทั่วกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยตะล่อมตะล่อมเข้ามาค่ะ วิธีแบบนี้เวลาเราโรยสูงๆเนี่ย เนื้อของ อาหารส่วนผสมต่างๆ เขาจะสัมผัสอากาศเนาะทำให้มีความฟูเบาค่ะ เราก็จะได้ทอดที่มีลักษณะโปร่งๆแบบนี้นะคะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยพอทิ้งไว้นานๆเขาก็จะ ไม่ค่อยกรอบแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า ในหัวปลีในเต้าหู้เขาจะมีความชื้นสูงเนาะ แต่ว่าพูดถึงก็กรอบในระดับหนึ่งค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดส่วนที่เหลือให้หมด พอตักออกมาก็กินนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดชิ้นสุดท้ายที่เหลือให้หมดเลยค่ะ ก็เป็นอันว่าหัวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ทำน้อยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองทำดูนะคะ ทำง่ายค่ะสูตรนี้ อาจจะแบบไม่ได้กรอบข้ามวันข้ามคืนนะคะ แต่ว่ากินตอนร้อนๆเนี่ยก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครจะกินกับน้ำจิ้มที่ตัวเองชอบไม่ไม่ต้องจิ้มเลยก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมคลิปค่ะ เอากันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอให้โชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ